เราอยู่ที่ตลาดเกษตรหนึ่งนะคะเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะคะทุกคน เราก็คือถึงเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเราจะพาทุกคนเที่ยวสุราษฎร์1วันนะคะ คนก็คือจะมาซื้อหนังสือเตรียมเข้าม.6 นะคะทุกคนแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเรียน อะไรกันดีแล้วก็คือนี่หนังสือเสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรกินกันเลยนะคะ คือเลือกร้านอาหารได้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็คือมากินร้านอะไรอะ ราเมงอะไรไม่รู้ทุกคนเลยกิน มาแล้วนะคะก็คือเราสั่งเป็นราเมงแล้วก็นี่นะคะทุกคนก็คือสั่งมาอีกหนึ่งอย่าง สดับ เสร็จแล้วก็คือจะกิน จะได้คุยกันนะคะก็คือว่า ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วตอนนี้ ใช่ไหม
คิดไม่ออก
กินราเมงเสร็จแล้วก็คือมาเพิ่มน้ำหนักกับเดี๋ยวคุยกันต่อทุกคน สั่งเป็นชาเขียวนะคะ เอาเลย ออกจากเซ็นทรัลแล้วนะคะแล้วก็คือกำลังจะไปสาไทยนะคะเพราะว่าจะไปโมชิของเรา มาถึงเซ็นแล้วนะคะทุกคนเราลงเรานั่งตุ๊กๆมานะคะก็คือ30 บาท ใช่ไหมร้อนไหม
ร้อน
ตอนนี้ ก็ กระเป๋าแบบนี้ นะคะ นี่มากับเพื่อน หนึ่งคน แล้วก็ คือช็อปโมชิเสร็จแล้วนะคะค่าเสียหายของเราก็คือ466
58 บาท
ค่าเสียหายเท่าไหร่ปะ
57 บาท
เย่สรุปแล้วหมดเยอะคนโอเคใช้ตังค์เก่งมาก
เหรียญเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
บ้านอะไรเอ่ย เพื่อมาแต่รู้ที่น้าน้องถึงว่าต้องใช้ ทดลองเหรอเขาเรียกว่า หรือว่า ออก ไม่มี